ทักทายสบายดี สวัสดีครับ SanMinifarm พบพ้อกันคือเก่าครับนะ เอ้า คือแล่นไปพุ้นครับนะ มื้อนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาอยู่ไกลๆ น้ำเบิ่งจักมื้อนะ ทางลงมานี่ครับนะ ใต้สะพานมูลนี่ครับนี่ มื้อนี้แล่นไปแล้ว เพิ่นมาเลี้ยงตรงของนาพ่อรัฐแล้วเพิ่นบ่อยู่ครับนะ ให้กินฟางเกี่ยว ฟางนาปรังเกี่ยวออกบ่โดนครับ ได้ 2 มื้อบ่อยู่ครับนะ ก็เลยเอ้า ลองมาด้านล่างเบิ่งนะ เลี้ยงโน่นเนิน โน่นเนินนี่นะ ใต้สะพานเบิ่งจักหน่อย คันบ่คือก็ไล่ขึ้นไปคือเก่าครับ บ่อนเก่าพุ้น ทางท่าด้านบนครับ ท่าอุปราชด้านบนครับ นี่ก็ฮ่มเซา ฮ่มนี่ ฮ่มมดคันนี่ ก็ยังดีอยู่คือเก่านะ นี่เอาเผามดคันนะครับนี่ ฮ่มนี่ก็ยัง ม้านั่งเขาก็ยังอยู่คือเก่าอีก ม้านั่ง บรรยากาศ เอ้ย สุดยอด อุดมไปด้วยมดคันนะ นี่ครับ ต้นดมงัวนะ ที่นั่ง ที่พักที่เซา ที่กงเหล้าก็อยู่แถวนี้นะครับนะ เป็นฮ่มอย่างดีครับนะ อยู่ทุกปี ผางทุกปี มดคันหลายนี่ครับ เผาขยะกันนี่ ฝั่งมูลก็โน่นนี่ก็เริ่มกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ต้นแถวนี้ก็เริ่มจะพังพังพัง จะมีการลอก แต่ว่าลอกบ่มาถึงนี่ครับนะ กรมเจ้าท่าว่าจะมาลอก เพราะว่าลอกถึงนี่บ่ได้ครับเนาะ ก็น่าจะเว้นจากสะพานไปนี่ประมาณกิโล 2 กิโลครับนะ บ่ทันได้แน่ใจ ต้องเบิ่งเพิ่นลอกก่อนว่าเพิ่นลอกฮอดไสนะ แต่ว่าก็มีโครงการมาแล้วนะ ประกาศเรียบร้อยแล้วนะ ประชุมกันเรียบร้อย ว่าจะลอกมูลนะ ให้มูลตื้นเขินครับนะ ต้องได้ มันตื้นเพิ่นก็สิลอกนะ ของกรมชลเพิ่นนะ กรมเจ้าท่ากรมชลนะ มาเนี่ย เอ้า นี่บ่มีหยังครับนี่ มีแต่ฮอยงัวของพ่อวินมากินประจำครับนะ นี่ SanMinifarm ก็จะมาเบิ่งซื่อๆ ดอกครับนะ มากินน้ำจักมื้อนะ ใต้สะพานมันเป็นจั่งใด ย่างฟ้าวๆ นำกันนี่ครับนะ ปีนี้อาจจะแห้งแล้งโดน เพราะฝนบ่มาง่าย มาก็ตกทางอื่นครับนะ ตกทางโพนทรายไปพุ้นนะ พุ้น ลงไปพุ้นครับพุ้น แม่ติ๊กย่างนำงัว ย้านงัวข้ามน้ำผู้ใด พุ้น พุ้น ไปพุ้นแล้ว นี่ครับ โซนใต้สะพานเฮา มีหยังกินบ่ <laughs> แม่ติ๊กย่างไปเบิ่งว่ามีหยังพอได้เล็มบ่ เพิ่นสิอยู่บ่ ย้านงัวบ่อยู่ ย้านงัวข้ามน้ำนำ ก็เลยย่างนำก้นครับนะ ก็บ่มีหยังครับ ปีนี้แห้งแล้งเนาะ แค่มาพักผ่อน คนมาพักผ่อน งัวก็กินหยังก็กินไป ถ้าบ่อยู่ก็อยู่ใต้สะพาน ถ้าบ่อยู่ก็ไล่ขึ้นไป ขึ้นไปคือเก่าครับนะ มากินน้ำซื่อๆ ของผมคนฮ้อนนะ นี่ครับ บรรยากาศใต้สะพานเฮา เป็นบางคลิปที่สองสามคลิปแล้วที่ถ่ายมาทางพี้นะครับนะ มาเบิ่งใต้สะพานเป็นจั่งใดครับนะ นี่ มื้อนี้บ่ทันมีเดอะแก๊งนะครับ มาพักผ่อนใต้สะพานมูลนะครับ บ่มี เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะ คนมาเล่นน้ำ ใกล้สงกรานต์ยัง วันนี้ครึกครื้นครับ ใต้สะพานนี่ครึกครื้น อาจจะมีครอบครัวเพิ่นพาลูกพาเต้า วัยรุ่นหนุ่มสาวมาเล่นน้ำแถวนี้นะ นี่ครับ อากาศเย็นครับ นี่ทรายก็มี อากาศเย็น ลมพัดวอยๆ แม่ติ๊กก็หายไปไส แม่ติ๊กย่างให้เบิ่งงัวพุ้น ย่างให้เบิ่งหญ้า พุ้น ขออภัยครับ ขยับกล้องนิดหน่อย โอ้ ปวดแขนนะครับ ย่างไปเบิ่งว่ามีหยังให้กินทางพุ้น นี่เสีย ก็บ่มีหยังล่ะครับเนาะ นี่ก็เชือกนี่เป็นเชือกปอมเบ็ดหรือปอมมองนี่ครับนะ ใต้สะพานนี่ ไปพุ้นแล้ว ย่างไปเลาะเบิ่งครับ ก็บ่มีหยังครับนะ มีแต่ป่าหญ้าเป็นสาหร่าย สาหร่ายลำน้ำมูลครับนะ ผักเผือยนะ ป่าผักเผือย ซึ่งงัวบ่ค่อยกินเนาะครับนะ มีแต่ควายกิน นี่ ป่าผักเผือย ผักเผือย นี่ครับ ไปตายสาหร่ายบ้านเฮาทอดกินก็คือบ่เนาะ นี่ครับนะ ถ้าเป็นควายนี่ เอ้ย มานี่ แหนครับนี่ หมู่นี่ กินดีครับ มุดกินครับ สมัยตะกี้นะ เพิ่นมุดกิน แต่ซุมื้อนี้เพิ่นสิมุดบ่ อยู่เทิงโคกเพิ่นอาจจะบ่กิน เพราะว่าเนื่องด้วยมีตะไคร่น้ำ มีหยังมาจับแล้วเพิ่นหยะ แต่อยู่ในน้ำมันล้างในอัตโนมัติครับ บ่มีหยังจับ ควายอาจจะมุดกินดี แต่ว่างัวนี่ สังเกตว่างัว แต่พอวินมาเนี่ยบ่กินนะครับนะ เนื้อครับ ฝั่งตรงข้ามก็อยู่พุ้นครับนะ เบิ่งมีหยังให้กินแนวมาเขียวๆ นี่มีหยังให้กินบ่ เอามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง มาสองคอกกับแม่ติ๊กครับนะ ช่วงนี้เลี้ยงนำกันแล้ว เออ พี่ครับ เป็นจั่งใด ปลา ก็จะมาฮอดงัว ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับนี่ กัดแหน่ย่างแหน่ เอา พุ้น แม่ติ๊กย่างไปเลาะเบิ่งสถานการณ์ ฟากท่าพุ้นครับ มันกินน้ำประจำ มานี่ มานี่ เอ้ย หาเบิ่ง เลาะเบิ่ง เลาะไปเลาะมานี่ครับนะ ไปเลาะมาก็สิอยู่ตัว มายาลาบน้อยกำลังเกิดครับนะ ถ้าเกิดว่าบ่มีคนเที่ยวแหน่ แล้วก็ ปล่อยไว้โดนๆ คราวเดียวครับ ใหญ่แล้วก็ย่างบ่ได้ครับนะ นี่จักหน่อยก็จะมีคนมาเที่ยวมาตัดมาถางอย่างนี้ เห็นไหม น้ำแดง บ่ต้องมาดอก บ่มีหยังให้กิน ป่าฮกเลยครับ ปีนี้ฮกแฮงครับนะ บ่ทันมีคนลงมาเที่ยวปานใด นี่ครับ กินเบิ่ง จะกินบ่ นะ ฮกปานนี้ ข้างล่างฮกครับ ปกตินี่หมู่นี่จะตายนะครับนะ ใหญ่ส่ำนี้แล้วน้ำท่วมตายครับนะ แต่ว่าปีนี้น้ำแห้ง บัดนี้เมล็ดเพิ่นครับ เมล็ดเพิ่นงอกเงยขึ้นมาเป็นป่าฮกกว่าเก่า ปล่อยไว้โดนๆ เนี่ย คันบ่มีคนมาทำหยังอยู่นี่ก็จะหนาปึดครับ ลงบ่ได้ครับนะ ต้องเอารถมาไถมาดัน รถแทรกเตอร์ รถเกรดเฮานี่แหละ รถไถนาเฮานี่แหละ มาไถมาดันเนี่ยครับ บรรยากาศ พุ้น อาจจะลายตาเนี่ยครับ ถือย่างเลยนะ หาฮ่มนำคน คนนี่หาฮ่มกัน โอ้ แขนบ่ค่อยดี เออ พุ้น ฮ่มแล้ว เดี๋ยวฮ่มแล้ว เอา นิ่งแน่แล้วบัดนี้ นี่ครับ บรรยากาศโน่นสะพานมูลครับนะ ใต้สะพานมูลครับ ถือว่าเป็นกลางมูลก็บ่ใช่นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นโซนของเตยครับ ลำน้ำเตย ปากเลิง เลิงมูล ปากเตย พุ้น พุ้น ลงไปกินน้ำบ่ อู้ บ่ได้ลงน้ำ หมา ของแม่ติ๊ก ลงไปกินน้ำก็มีพุ้น ยอดไมยราบอ่อนๆ ก็จะกินได้อยู่ครับเนาะ ปกติจะมีเครือหลายแถวนี้ ปีนี้บ่มีครับเนาะ ปีนี้ก็จะฮกไปด้วยไมยราบ เข้าบ่ได้เลย เดี๋ยวลงมาเบิ่งจักมื้อนี้ละ มื้ออื่นอาจจะบ่ได้มาแล้วครับเนาะ มามื้อเดียวพอแล้ว พื้นที่บ่ผ่านครับ แต่อบอ้าวอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ คือจั่งฝนสิตกครับเนาะ แล้วกำหนดพายุเพิ่นก็จะ 3 ถึง 9 บ่ แต่ 3 ถึง 9 นี่ก็บ่แม่น 18 แล้วบ่นี่ แต่เห็นมาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ทรงคืออยู่ครับ ครึ้มๆ แน่ อบอ้าวมา 3 วันแล้วนะ อบอ้าวมา 3 วันแล้ว วันนี้จะผ่านไหม จะตกไหม อยากลงมาคัก มีหยังให้กินบ่บาดนี้ เงียบจือ ย่างเลาะเบิ่ง เอ๊ะ ย่างเลาะเบิ่งคักๆ เบิ่ง แล่นมาเลย ลงมาได้แล่นมาเลย คิดว่ามันสิคือซุปี สิได้กินคัก เป็นจั่งใด หญ้าบ่อึด หญ้าเพียบเลย เพียบเลยหญ้า ย่างเบิ่งบัดนี้ ลัดเรียกรอบมัน เออ อย่าเพิ่มมันขึ้น เออ เออ ลัดไว้จักรอบก่อน มันบ่ได้ย่าง มันย่างหมดมื้อ เฮ้ย เอาเลย ครับ เฮ้ย ลงมา มากินให้มันอยู่ก่อน แล้วจะเช้าแล้วจั่งขึ้นไป เฮ้ย ไปดู ไม่อยากลงมาหลาย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เบิ่ง หมู่หลายอยู่ หมู่หลาย เฮ้ย กลับเลย ให้มันจังซี่ละ เฮ้ย พุ้นกับหมู่หนึ่งครับ หมู่ 13 เหมือนกันครับ พุ้นของพ่อวินครับ กำลังลงมา ขาประจำ เจ้าถิ่นครับ มีของลงน้ำนำครับนะ สองคอก มันเคยมาเลี้ยงนำกัน แต่ว่าอาจจะฝากกันมา อยู่ไกลนะครับ
เสือกเป้เขาเนาะ
เฮ้ย บ่แน่ อาจสิแม่น
เสือกเป้มาผูกนอน
สิแม่น อันนี้พ่อใหญ่วินตัว ลงน้ำมันตัว เอกสิทธิ์หมู่นี่ รอเพิ่นลงมานะครับเนาะ พ่อวินลงมา เฮาสิให้เบิ่งงัวเพิ่นไปฮอดไสละ เป็นบ่มาครับเนาะ ไปอีกโซนหนึ่งครับนะ ไปพุ้นแล้วครับ ทางท่ากกยางครับนะ ทางหน้า SanMinifarm หน้าปังครับเนาะ ถ้ามา มาแล้วครับนะ จะไปพุ้นครับ ไปเห็นหมู่อยู่นี่ มันบ่มาครับนะ ไล่เพียออกไป ไปทางพุ้น ถึงรถก็จะมีอยู่สองข้อครับ ใต้สะพานมื้อนี้นะ เอา พักผ่อนจักมื้อซะก่อน อยู่บ่อยู่ก็จั่งว่ากัน จักหน่อยพอมีแฮงก็จั่งสิไล่ขึ้นไปพุ้นล่ะครับนะ คลิปนี้พอๆ กันส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ